สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์เล่นน้ำกันที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ร้านนี้มีชื่อว่า ณ ปอย Camping & Cafe บรรยากาศจะดีแค่ไหน ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเลือกร้านก่อนนะครับ เนี่ยผมจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ยวันนี้น้ำเยอะมากครับ ผมมาถึงเย็นเลยครับ นี่ก็ประมาณห้าโมงแล้ว ไหนเรา
ถอยรถเข้ามาได้
ได้ใช่ไหมถอยรถเข้ามาได้ใช่ไหม
เข้ามา
โอ้โหดูน้ำดิน้ำเยอะมาก
น่าจะตรงนั้นแหละเพราะว่าเขาเขากางกันไปหมดแล้ว
น้ำ โหน้ำ ไอ้ตรงมุมตรงนั้นนะ
ใช่
ได้แค่ตรงไหน
ถ้าถ้าแถวเต็นท์คือตรงนี้อันเต็นท์ข้างบนน่าจะไม่ได้
โซนตรงนี้เหรอ เราต้องเอาสมอ
อันข้างบนอ่ะถ้าจะกลางกลางได้
เหรอ ตรงนี้ก็กางได้ใช่ไหมเนี่ยลานตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ยตรงนี้อ๋อก็คือกางได้หมดเลยโซนเนี้ย
แต่นี่นี่เออเพราะว่าเราน่าจะได้มุมนี้
เออเอาลานดินก็ได้นะ มุมนี้น่าจะโอเคเพราะข้างบนมันไม่เขาไม่เห็นน้ำตกอ่ะ
ใช่ มันหมดแล้ว เอามุมนี้แหละ
ตรงนี้แหละเนาะ
ตรงนี้อ่ะ
ตรงตรงนู้นเป็นที่นั่งเล่นใช่ไหม ตรงนี้แหละ ดูครับสวยมากเลยครับ ตรงนี้นะ กุ้งเอาตรงนี้แหละเนาะถ้างั้น อ่าตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนนะครับ
เดินทางไปกับกระเป๋าในมือ การดินเดินมันให้เรานั้นเจอ ใกล้ภูเขา ไกลแสงจันทร์ ความสุขล้นในใจทุกวัน ฟังเสียงนกร้องในยามเช้า ธรรมชาติต้องต้นไม่คลายเหงา บอกลืมไม่กันลืม ลับหลัง
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ เสานี่เสาทับมันไหม คือมาเสามันตรงนี้เอาเสาสั้นกับยาว มียาวสองเสา สั้นชุดหนึ่ง เอาเอานี่นะ เออใช่ อันนี้ คือเนี้ยถ้ามันเป็นเป็นแบบแตกๆเยอะมันจะเยอะ เต็นท์ดำมากเดี๋ยวรอมันแห้งปัดปัดฝุ่นออกก็ได้ เอา ไว้ประมาณไหนพี่เดี๋ยวไปหน้าดิมันจะยืดพับไปหน่อยเอาพอดีพอดีอ่ะ มันต้องกว่านี้เดี๋ยวข้างหลังได้อีกได้อีก มันต้องเหยียบไปหน้าหน่อยหนึ่งได้ไหมได้อยู่ไหม พอได้ไหมพอแล้วเยอะแล้ว
และนั่งร้องเพลงสายลมทางหัวใหญ่ ความส
นะ
กลายเป็นเคยในใจ
แต่มัน
ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่
จะพัง
ได้ฝันโอได้ไป ห้องแสงดาวเรือเล่นทุยเขา ธรรมชาติปล่อยว่าโลกที่เมามีแค่ฉันสงบเราหยุดพักใจ ความในครั้งได้ชอบให้ไว
ไม่ได้นะดอกจริง ไม่เป็นไร ลงไม่สะใจหน่อย เดี๋ยวลงตรงนั้นนั่งกันแต่นั่งหามุมนั่งเลย นั่ง แต่จะให้จำ กุ้งกับกุ้งนั่งตรงปูเหมือนเดิมเลย ให้ตั้งแต่นั่งนู้น
ค่ะตักหมูมามีเลย เนื้อหม้อแม่หรือไปน้ำ
ว่าไงพูดแบบ ทุกวันนะ จนเขารู้สึกว่าเขาแบบเขาเราไม่รู้เขาโดนอะไรมาบ้างนะ
We can watch the stars as they glisten in the sky. I've been going camping since the two thousand five. We can watch the stars as they glisten in the sky. I've been going camping since the two thousand five.
มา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 
Yeah, my hands are tied, you know I just can't lie. I'm in the mood to get groovy, so I hope you can vibe. I'm the sun and the moon, I'm in my prime. You better be the queen of my hive in the nighttime. Oh, I'm a light shine, call me Mister Big Time. I'm on my last ride, no alibis. Can't stop me from seeing my demise. I'm in a new state of mind.
ไอ้เว้ยใจหายวับเลย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแม่งถ้าไม่มีไม้อะ พอแล้ว เจ็บจมูก วิโออ่ะ
ไม่สิพี่เล่นดิ
โอวิโออ่ะ
อะไรนะ แต่พี่เขาพี่เขาเห็นแล้วพี่ได้บุญ อ๋อพี่เขาเห็นแล้วดิ ไม่เห็นแล้ว ไม่พี่เขามองมาไม่ใช่เหรอ มองไปด้วยพี่ ยอมปะล่ะเสียงคนไปเลยนะ เออผมไปผมไปแต่ไม่เสียรถ แล้วโหมัน ได้อะ ลองลอง จดมา
เดี๋ยวไอ้น้อง
นะครับตอนนี้ เรานั่งกินข้าวอยู่แล้วเราเห็นอะไรกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกอยู่ครับ <laughs> เราสงสัยว่าน่าจะเป็นนกติดกิ่งไม้นะครับตอนนี้เราจะไป
ทำการช่วยเหลือ
ทำการช่วยเหลือครับ เข้ากู้ภัยครับไปกันครับ แต่ตอนนี้เราถ้าเรา
จะลงยังไงก่อน
ถ้าเราตกไปก็เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแทนเองครับ เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วยเจ๋งมา ไปไป
ไป
เฮ้ยเรา
ไปช่องนี้ว่ะพี่
หักเอาก็ได้มั้งกิ่งไม้มั้งใช้มีด ไปจับตัวนกเลยแล้วก็เขี่ยออกแล้วมันไปติดอยู่ยังไงวะเนาะ เออ ติด
ภารกิจนะครับ
เออมันไปพันได้ไงวะ
ภารกิจ
มันดิ้นไม่หลุดด้วยนะ
นกครับ
ภารกิจพิชิตหัวใจนกครับ
ภารกิจนะครับเรากำลังจะไป ช่วยนก ประสบภัยนะครับ
ตอนนี้ติด อ่าติดกิ่งไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามของลำธารนะครับ
เรา
ก็แต่ ตอนนี้
ถ้าเราไม่ช่วยวันนี้เราคงนอนไม่หลับนะครับ
ใช่ครับ
เพราะเราเห็น
แต่ตอนนี้เราจะไปยังไงครับ
ไปนี่ดีกว่าครับ
<laughs> อย่าตกไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อกี้เล่นน้ำอยู่ก็ไม่นี่เนาะ
สงสัยว่าน่าจะติดอยู่ประมาณสัก แปดวันแล้วครับ
เออติดแปดวัน
ไม่มีแรงแล้ว
เออ ไปครับโอ้โหตรงนี้ไปไปไงครับ
ไปงี้ครับ
โอ้โหน้ำเอาเรื่องอยู่นะครับ
ค่อยไปครับเดี๋ยวร่วงครับ
ลื่น ลื่นไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
ไปช้าๆครับไปช้าๆไปช้าๆ
โอ้ โห โหตรงนี้ยากอยู่นะตี
เพื่อน ช่วยยกเราต้องไปได้
โอ้ยากอยู่อ่ะตรงเนี้ยลำธาร อยู่วะ
โอ้แย้มมันหนาแล้วนะ
ฮะ
อยากปีกปีกห้อยแล้วอะ
ปีกห้อยแล้วเหรอจะน็อกแล้วเหรอ เฮ้ย
แย้มเจอฉากนี้ครับฉากนี้เป็นฉากเสี่ยงนะครับ
ฉากวัดใจครับ
เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยรับกล้องหน่อยครับผม
<laughs> พูดใจอะ ฉากนี้มาจากเสี่ยงภัยนะครับ
นี้ท่านแห่งสามนะครับ จะทุ่มหนาวไปนะครับ
เอ้ย ไป
ของแช่ครับ
ไป
ไปไงต่อครับทีนี้
ไปนี่เราไปกันต่อนะครับ กันต่อครับ
ครับ ไปครับ
สุดยอดเลยเฮ้ยแล้วเราจะกลับยังไงครับผมมาได้กลับไม่ได้ครับ
ไปเร็วครับ
ภารกิจพิชิตหัวใจนกครับ โอ้ยรอดตายแล้วลูก
มาแล้วมาแล้วใจเย็นเราไปช่วยอยู่
มาลูกรอหน่อยรอหน่อย รอหน่อยนะลูก โอ้นกอะไรมันตัวใหญ่ด้วยนะ ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะตีนกอะไรวะตัวใหญ่วะ
แล้ว โอ้ย
เรียบร้อยแล้วเหรอ
โอ้มดขึ้นเต็มเลย
มดขึ้นด้วยเหรอ
เอ้ย
หุ้ย จริงเหรอ
แต่มันยังไม่ตาย
หุ้ย
แล้วมาแล้ว
หุ้ยมันจะน็อกแล้ววะ เอาตีช่วยเลย หุ้ยมันมันเชือกนะมันไม่มันไม่ใช่ไอ้นี่
ผวันเอ้ยเชือกว่ะ
เฮ้ยมันเชือกเลย
อ๋อมันเอาไว้มันห้อยอันนี้อยู่พี่ มันมีเชือกเลยเนี่ย มันเป็น
เนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
เฮ้ย มันเป็นเชือกอะไรวะเชือกเบ็ดแน่เลยอ่ะ
ใช่มันเชือกเบ็ด
เออมันมาพันอยู่กับต้นไม้อ่ะ แล้วปีกไปเกี่ยวพอดีอ่ะ
น่าจะไปกินอะไรของเขา
โอ้ยมดมดขึ้นเต็มเลยเหรอ
อืม
เอาจุ่มน้ำมามดออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหัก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 กิ่งไม้เลย เวลาเราไม่ได้เอาเชือกมาด้วยพี่มีไปเช็คเอาไหม
เอาเลย
เอาไปเช็คตัดเชือกอ่ะ โอ้ย ลูกเอ้ย หูแล้วนกปากอะไรลูกนกในปากแหลมเปี้ยวเลย
จิกเราไหมเนี่ย
ฮะโอ้โหเราช่วยมันมันต้อง รู้แล้วมาจิกเราอีก เอาไปเช็คไหมตี
นี่ทีวีอยู่ เดี๋ยวลูกใจเย็น ทางช่วยเองอยู่ หนู
กูมันโดนติดตั้งแต่ตอนไหนแล้ววะเนี่ย เนาะ
ไม่ไม่มีมดว่ะ หมดไปหมดแล้ว
ไม่มีมดโหมันโดนเป็นโหปีกเป็นแผลเลยอ่ะ
มันจะแกะเป็นยังไงวะเนี่ย มันเป็นแผลด้วยว่ะพี่แอม
เออก็ช่วยไปก่อน
อ๋อมันติดตะขอ
ช่วยช่วยช่วยไปก่อน
ติดตะขอติดตะขอติดตะขอ
อ๋อมันโดนตะขอเหรอ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดนตะขอออกให้นะ อย่าจิกพี่นะ โอ้มันต้องเจ็บแน่เลยพี่แคมมาออกไงวะเนี่ย
ปึ๊ดเลยลองกระตุกเดี๋ยวดันดันมาจับปีก ดึงสวนเลย
อุ้ยมันจะจิกเสีย
โหแม่งเอ้ย สงสารมันว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้มันติดไปทั้งตะขอเลยไหม
มันออกยากไหม
ใจเย็นลูกใจเย็น จะจิกตีไหมอ่ะ
เอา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 ไปเช็คตัดตัดเชือกเลยตัดเชือกเลย อืม ไป ไปดีนะลูกถือว่าเราได้ช่วยเหลือกันแล้วนะ
ไหวไหมเนี่ย
จะรอดไหมเนี่ยมันเป็นแผลแล้วว่ะพี่กลัวมันไม่รอดว่ะ มันเจ็บอ่ะเป็นแผลแล้วว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ได้อยู่ขึ้นได้อยู่
มันเป็นแผลแล้วว่ะ มันโดนนานแล้วนะมันโดนจนเป็นแผลแล้วว่ะ
ต้องเอาตะขอให้มันวะ
ไม่งั้นเราต้องจับจับมันแล้วเอาตะขอออกอ่ะ
ใจเย็นนะ จับคอมันดีกว่าพี่
เออจับคอแล้วตะขอออกอ่ะ จับปากมันอะเอ๊ะ จับปากมันเลยปั๊บเลยไม่ให้มันจิกเราอ่ะจับปลายปากมันไว้ระวังนะ
พี่ดูดิมันจะจิกอย่างเดียวเลย
โอ้มันดุมันก็คิดว่าเรามาทำร้ายมันอ่ะ
ใช่
เราจะช่วยเหลือนะลูกอย่าจิกนะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ได้จะมากินนะ
โอ้ดูดิดูดิไม่ยอมเลยจะจิกเราอ่ะ เราช่วยเหลือนะลูก
มันเข้าไปฝังอยู่ในเนื้อเลยเนี่ย
โอเคครับ ขอจบแค่นี้คลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการกู้ชีพ คาดว่าจะเป็นนกอะไรไม่แน่ใจครับเพราะว่าปากมันแหลมมากตอนนี้
แล้วเขาสู้เราด้วย
เออเขาสู้เขาสู้เขาจะจิกเราไงโอเคนะครับ อ่าอันนี้ก่อนกลับผมจะพามารีวิวร้านนะครับป่ะตามผมมาเลยครับอันนี้จะเป็นทางเข้านะครับถ้าเราขับเข้ามาจากทางนู้นนะครับขับเข้ามาแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาจะเป็นตัวร้านนะครับจะมีป้ายคำว่าณปอย Camping and Cafe นะครับเนี่ยครับ เพื่อนขับขับเข้ามาก็จะเจอเป็นลานจอดรถก่อนนะครับเนี่ยครับเป็นลานกว้างแล้วก็
อ่าด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับจะมีอย่างละสองห้องชายสองหญิงสองห้องน้ำสะอาดครับโอเคเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นลานจอดรถใช่ไหมครับแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นตัวลานครับ อ่าโซนด้านซ้ายอันนี้จะเป็นป้ายณปอยนะครับเนี่ยหลังป้ายณปอยจะเป็นโซนของคาแคมป์ครับสามารถเอารถมาจอดได้นะครับ น่าจะได้ประมาณ สามสี่ คันอยู่ครับลานก็กว้างพอสมควรแล้วก็ส่วนด้านขวาก็เป็นลานหญ้าสามารถกางได้นะครับมันจะลานมันจะเป็นลำดับเหมือนเป็นลำดับขั้นบันไดอะครับ มันจะเป็นลำดับชั้นลงไปอะครับ
ไปดูห้องน้ำยัง
อ่าห้องน้ำ ห้องน้ำเหรอ
ไปดูก่อนไหม
เอาไปดูห้องน้ำห้องน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ อันนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นห้อง ไม่ได้เป็นห้องน้ำแยกนะครับจะเป็นมีโถแล้วก็เป็นเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูจะเป็นฝักบัวเป็นห้องอาบน้ำแล้วมีเป็นห้องอาบน้ำรวมครับนะครับน้ำก็ นี่ครับ น้ำแรงน้ำแรงใช้ได้เลยครับ โอเคเลยครับ แล้วก็ต่อไป จะเป็น
เดี๋ยวไปของ
ผู้ชายจะมีสองห้องครับผู้หญิงก็จะเป็นสองห้องเหมือนกัน
ของผู้หญิงมันจะเป็นห้องรวมเลย
ส่วนของผู้หญิงอ๋อเขาจะทำเป็นบล็อกเป็นแยกใช่ไหม
ใช่ ของผู้หญิง
อ่ะลองเข้าเข้าไป
มันจะมีเป็นล็อกอ่างล้างหน้าใช่อันนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำห้องส้วม
อ๋อเป็นบล็อกเป็นห้อง เออโอเคเป็นสัดเป็นส่วน
ใช่ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำของผู้หญิงก็มีสองห้อง
ใช่แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า
ใช่
อ่างล้างหน้าแล้วก็
จุดล้างจาน
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานครับเนี่ยครับก็อยู่ติดห้องน้ำเลยอ่ะเนี่ยครับเนี่ยผมบอกซ้ายมือเนี่ยครับถ้าหันแพนกล้องไปทางนี้ก็จะเป็น ลานจอดอ่าคาแคมป์ครับ ก็กว้างกว้างอยู่ครับอ่าถามว่าอ่าทุกทุกลานทุกชั้นนะครับมันจะเห็นน้ำตกหมดเลยครับแต่ถ้าเอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะอยู่ด้านล่างครับมันจะเห็นมุมกว้างหน่อยด้านบนก็เห็นอยู่ครับแต่มันก็จะมีมีต้นไม้บังแต่ก็ ทัศนวิสัยก็ยังเห็นเห็นอยู่ครับก็กางได้อันนี้มันจะใกล้ห้องน้ำสะดวกหน่อยเนี่ยครับโซนคาแคมป์อ่ะต่อไป ต่อไปก็จะเป็นลานลานกางเต็นท์ครับเต็นท์พื้นนะครับ อ่า นะครับ ต่อไปก็เนี่ยผมผมมากางกันตรงนี้ครับเนี่ยครับล่างขนของอ่าลงไปไกลนิดนึง
เมื่อคืนเรามาถึงเย็นเนาะ
เอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนเรามาเย็นพอดีเรา มาเย็นแล้วติดธุระนิดหน่อยก็เลยมาเย็นมาถึงก็ ประมาณสี่ห้าโมงแล้วอืม ลานตอนที่เรามาคนไม่เยอะครับนี่ก็มากางได้ อ่าต่อไป จะเป็นลานดินนะครับด้านล่างจะเป็นลานดิน เนี่ยครับ เป็นลานดินต่อไปเดี๋ยวไปไปโซนด้านขวาดีกว่ามันจะเป็นลานหญ้าอ่า มันจะเป็นลานหญ้า ต่อไปโซนด้านนู้นมันจะเป็นเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันแต่จะเห็นน้ำตกมุมกว้างหน่อย จะเป็นลานหญ้าเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้ก็กางได้เนี่ยครับตรงนี้เป็นลานหญ้ากางได้หลายเต็นท์อยู่ครับ
ถ้าเรามาจอดรถเสร็จเราก็มาเช็คอินตรงนี้ก่อนจุดประชาสัมพันธ์
เออเข้ามาเช็คอิน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นลานหญ้า ลานหญ้ากว้างอยู่ลานหญ้าครับ โอเคเลยนี่จะเห็นน้ำตกแบบ มุมแบบมุมกว้างเลยครับสวยเลย แล้วด้านล่างอ่าด้านด้านล่างเหมือนกันครับด้านล่างก็จะเป็น ลานเหมือนกัน เป็นลานหญ้า ลานก็มีแค่นี้ครับไม่กว้างเท่าไหร่ครับเนี่ยครับก็มีโซนนี้แล้วก็โซนด้านล่างก็กางได้หลายเต็นท์อยู่ครับ
แต่วิวดีมากเลยนะเป็นเหมือนวิวน้ำตกภูเขา
อ่าตรง ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเห็นน้ำตกแบบ แบบมุมแบบ เต็มเลยอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสวยเลย เสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำชัดเจนเลย
มาดูตรงนี้นะ
ก็กางได้หลายเต็นท์อยู่นะตรงนี้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็กางได้หลายเต็นท์อยู่ข้างล่างฝั่งนู้นก็กางได้
ใช่
สวยเห็นน้ำตกแบบว่าเต็มเต็มเลยอ่ะสวยเลย สวยมากโอเค
อากาศเย็นเมื่อคืนอากาศเย็น
แล้วลานใช่ ลานก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็คือลานถือว่า
ลองไปดูลานข้างล่างไหม
ที่นี่บริการดีมากครับโอเคเลย นี่ผมจะพาเดินลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับ อืม ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ครับแต่ต้องเป็นเต็นท์ที่สามารถตั้งได้ครับตรงนี้จะร่มรื่นครับเนี่ย มีต้นไม้ร่มรื่นครับ ที่ผมดูที่เป็นร่มรื่นก็จะมีโซนนี้แหละครับแต่ไม่อ่าต้องเป็นเต็นท์ที่ตั้งได้ใช่
นี่น่าจะเป็นให้คาเฟ่
ตรงนี้ก็จะเป็น
แต่ตรงนี้เป็นเหมือนจุดนั่งคาเฟ่
เนี่ยครับ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับลานกางเต็นท์ แต่จะไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับเนี่ยฝั่งข้างๆก็จะเป็นคาเฟ่เลย นะครับ ที่ผมมาเนี่ยผมก็มากางตรงนี้เนี่ยครับผมกางตรงนี้ โอเคเลยครับก็ขนของไม่ไกลครับก็จอดรถไว้ด้านบน นี่ครับ
เดินเล่นน้ำตรงนี้สวยไปพาไปเดินตรงนี้
ลงไปด้านล่างเหรอไปด้านล่าง ปิดคลิปด้านล่าง ตรงนี้กว้างใหญ่ เนี่ยกางได้หลายเต็นท์อยู่แต่จะเป็นลานดิน ตรงนี้สวย สวยมากเลย เนาะ กลางได้ยินเสียงน้ำมาเล่นตรงนี้ร่มรื่นสามารถเข้ามานั่งเล่นได้ เพราะก็มีโขดหินเยอะเลยนั่งเล่นได้
เมื่อเช้าเล่นน้ำไม่อยากจะออกจากน้ำเลย น้ำเย็น อู้ตรงนี้ร่มรื่นมาก
มีแคร่ให้นั่งด้วยเนาะ
เขามีแคร่ให้นั่งด้วย
เออตรงนี้ร่มเล่นน้ำได้ร่มรื่นมากเลย
ใช่
เนี่ย มันเป็นแบบว่ามีจุดลึกจุดตื้นอ่ะเด็กเล่นได้เนี่ยสบายเลย เนี่ยตรงนั้นน้ำเป็นเป็นเป็นลำธาร เป็นแก่งน้ำตรงนั้นอ่ะนี่ดูมองเห็นน้ำตกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะโหสวยจริงสวยจริงที่นี่สวยยอมรับประทับใจเลยครับ คือน้ำตกมัน ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในหมู่บ้านมันจะมีน้ำตกแบบนี้ครับ สวยจริงมหัศจรรย์ของสายน้ำจริงๆครับ สวยจริง อ๋อ แค่นี้นะไม่มีอะไรแล้วนะ ลานกางเต็นท์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืมกลางมันคือทุกลานอ่ะกลางมองเห็นวิวน้ำตกหมดอ่าอาจจะ ด้านบนอาจจะไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่แต่ถ้าด้านล่างอ่ะก็เห็นเห็นหมดเออกลางหมดโอเคเลย แต่ถ้าเป็นร่มอ่ะส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยร่มร่มก็มีตรงนั้นแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะเป็นที่นั่งของคาเฟ่อ่ะตรงนั้นอ่ะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาไม่แน่ใจว่าให้กางเต็นท์ไหม
เหมือนเป็นคาเฟ่มั้ง
เออเป็นเป็นเป็นจุดนั่ง จุดนั่งเล่นตรงนั้นอ่ะมันจะร่มสุดแล้วถ้ากางก็ต้องเป็นเต็นท์ที่สามารถตั้งได้อืม โอเค ก็ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากอ่า ติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน คอยติดตามอีกทีนะครับแล้วเจอกันนะครับ คลิปนี้ประทับใจนะครับโอเคสวัสดีนะครับเจอกันครับ เยี่ยมไปครับ
We can watch the stars as they glisten in the sky. I've been going camping since two thousand five. We can watch the stars as they glisten in the sky. I've been going camping since two thousand five. I'm going to camping with camp. I'm going to camping with camp. I'm going to camping with camp.